สวัสดีครับพี่น้อง เจอกับช่อง Jassada Sangdee อีกแล้วครับผมพี่น้องวันอาทิตย์ครับผมมื้อนี้ เดี๋ยว พาผู้เฒ่ามาทั่วครับผมมื้อนี้
ก่อยเนาะ เขากินก่อน
มาผู้ใดเนี่ยลุงโลด
ครับผมสวัสดีครับ
เอ
โอ้วันนี้เจอกันปักกะปี้ปักกะปี
อ
ที่รัดเอาไป้วางนั่นที่นั่นน่ะ
เอา ตัวใดมาเอาตัวใดมา
ฮะ
รถ
ว่าจำซื้อพันใด
ย่างย่าง
น้านาย สวัสดีครับ พ่อหมอน
สวัสดีครับมื้อนี้โอ้สนุกสนานให้มีโชคมีลาภด้วย
สวัสดีครับ ลุงรัฐ
โอ้สวัสดีครับ
ได้คนละหาตัวก็นั่นดอก
สวัสดีครับลุงรัฐเอาข้าวหอม
เออชุ่มนี้ชุ่มนี้
เอาหอมมานี่ข้าวหอมมาฝึกมาฝึก
น้านายเด้
เอาบักโชคสายหา
บุกโซกสายหาอีพ่อเด้เอาตัวใดมา
นกไม้นกไม้
โอ้ บางบัวทอง
บักบางบัวทอง
บางบัวทอง
มาท่องบ่
นั่นไอ้
นกไม้เตะกองเลย
ลุงโรดเอาพงศิริครับผม
พงศิริ
นกไม้เจ้าพงศิริ
เดี๋ยวจะไปใส่หลายหลาย
นกผมครับนกต้อผมเนี่ยแหละ
เออ
ไม่ดอกเต้านี่ละ
ให้เราไปเล่นครับเราบ่มี
พงศิริพงศิริ
วางใดเป็นตะหมานบ่
โอ้ยเบิดเท่านั้นมื้อนี้
เอาครับติดตามชมครับพี่น้อง
ครับครับครับ
เขาว่านกนั่นน่ะ
ถึงหมายแล้วครับเข้าสวนครับมื้อนี้เข้าสวนพี่น้อง
นั่นดี
เข้าในสวนเข้าในสวน
ฝึกบันมื้อนี้โชคมีลาภโอ้ย
นี่ <laughs> แบบไหนพ่อ
นี่ฮะ
พ่อผู้เฒ่าออกมาคลายเครียดครับพี่น้อง มื้อนี้มีแต่
ดีแล้วโตอายุให้คนเฒ่า
ครับต่ออายุให้คนเฒ่า
อยู่แต่ห้องหลายจับแต่นมเมียวหลายบ่ไหวเบียร์
อยู่ ฮอด 300บ่พ่อ
นมกับนมเหี่ยว
ถ้าร่วมกันฮอด300บ่อยู่นี่ ถ้าร่วมกันฮอด300บ่ <laughs> เอาครับพี่น้องขออนุญาตพางพะเนียดครับผม
นมกับนมเหี่ยว
ลุงโลดเอาเจ้าพงศิริออกมาครับนกผมให้ไปเล่นลุงรัดเอาข้าวหอมน้านายเอาโชคสายหา พ่อเอาบางบัวทองผมเอา เจ้ากา
มีหลายซื้อ
นะครับ ผมเอาเจ้ากาแล้วก็เอาเมืองลบนกฝึกออกมาฝึกน้ำเนาะครับพี่น้องเอาครับติดตามชมครับพี่น้อง
เขาเอาค้อน
เงาๆมือนี่
เนี่ยมันแหงมันบิดมา
มาครับพี่น้องมากินข้าวเช้าเนาะที่นี่เอาลุงรัฐ เอิ้นพี่น้อง FC มากินข้าว
มากินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยนำกันนี่กินข้าวปลา
ปลาเสียบ
ครับ
นี่มาต่อนกกินข้าวปลา
พ่อ
ให้เราใบห่อ
เอิ้นพี่น้อง FC เฮามากินข้าว
เอฟซีกินข้าวเด้อร่วมกันเฮา
นำกันเนี่ย
งานร่วมกัน
ครับ
มา
อ๋อ
น้านาย
ซอย
สวัสดีครับพี่น้อง
ซอยจุครับ
กินข้าวง่ายสวยเด้อ
กินข้าวง่ายครับพี่น้อง
เขาปลา
นี่แหละครับอาหารง่ายๆครับผม
แซ่บๆซอยจุ
ซอยจุเนี่ย
คนก็เมาแตะเหล้าบางคนก็เมาแตะเหล้าบางคน
เออฮ้อน
อ่า
อันนี้ได้เนี่ย
บังกะไป ปากกะปีปากกะปีปากกะปีนะมันเป็นจังซี่มันต้องหามวน
เอาครับมวนอย่างเดียวครับประสันมา
อ้าว บอกเกี่ยวกับ
เอาพี่น้อง
ไปเอาใบท่อมมาใบท่อมมา
กินข้าวครับผม
ใบท่อมมาพันตับ
กินข้าวน้ำกันนะพี่น้องเนาะเอาครับผม
นกบ่นก
แสบๆกินข้าวแล้วกินข้าวง่ายแล้วก็จังค่อยตามเบิ้งพี่น้องสิมานบ่ครับขึ้นนกได้ไหมนึงครับผมไหลใหญ่มาหิวข้าวครับ
ปากกะปีปากกะปี
พาผู้เฒ่ากินข้าวกันครับผมมาพี่น้องพี่น้องมาเด้อทุกคนครับ FC ทุกท่านครับผมมากินข้าวน้ำกัน
เอาเด้อครับเด้อ แซ่บๆกึบจักบาท
นายกึบ
โอ้ย
กึบ
นิสัยบ่ดี
เอาครับผมพี่น้อง
หากินแต่ป่า
ลืมเอาขาตั้งมาพี่น้อง มาครับมาครับ
ตั้ง
น่าเห็นยัง
จักเห็ดน้ำ เห็นเขากินน้ำคลิปบักอัน นั้นไหม
บักใด
บัก
อิด
อิดเขาว่า
อิดปงล่าง
อิดวงล่างกระท่อมห่อตับเขาว่า
<laughs>
ตามเฮาก็มี
คือโหดแต่ว่า
ท่อมเฮาก็มี
เจ คิดยังไง
คันแท่หน้าเฮาก็มี
เจ
เสียเฮาก็มี
เออ
ใส่แหวนค้ำใหญ่ๆเลย
เออ
เป็นไง
จัดเข้าไป
บ่ได้สงสัย
กระท่อมห่อตับพี่น้องเปิดห่อเสียห่อตับ
บักปีบักปี
จัดรวมเลย
จึ๊บ
โอ้โห
กับแก้วขมๆพี่น้อง กึ๊บ
บีพก
โอ้บีพกครับของแท้ครับเดี๋ยวข้างๆมันเบิดจังไว้นั่นปุ๊บ ปั๊บ เป็นไงนาย
จัง
นายเป็นไงนุรัต
แซ่บแซ่บ แซ่บขนาดเลย
นี่
จากบีพ่วงเนาะ
<laughs> นาย
โอ้โห ชูจิชูจิ
จูจีครับจูจี
ชูจิไทย
ชูจีไทยครับพี่น้อง นี่ครับชูจีไทย กินให้พี่น้องเบิ้งเสือกับเมียพี่น้อง นี่ครับชูชีไทย เมนนี่
อื้อหือ
ปึ๊บ ฮะ
อำลำ ขมอำลำ
ชูจิเอื้อน
โหดครับวะ
ชูจิ
โหดโหด
เห็นเขามีตาหนาไข่ปลาหนาสาหร่าย อันนี่หนากันได้หน้า
หากันได้ขนาดผม
ชูจิ
ชูจิ
โอ้ยโหดโหด
ชูจิ
จัดไปอยากกินว่ะ
ปัง
คือบ่กินข้าวแต่จอย
บ่เคย มัน
เป็นไง
คนบ่เคยกินเนาะ
เอาครับผมพี่น้อง
โอ้
เอารถ
บ่เคยกินดิ
ใช่ปะ
เนี่ยเกรงใจอยู่เดี๋ยวโอ้ย
ตีอันนี้มา 50% ครับพี่น้อง
โอ้
สงสัยสิพ่อในขึ้นแต่เมื่อคืนนี่
โอ้ 20% ก็ได้ละ เดี๋ยวผมบ่เคยจักเทื่อเลย
บ่เคยก็กิน มันบ่ตายหรอกเขายังกินได้
เออ
เราอยากติดน้ำ
ปลา เขมรบุรีรัมย์เด้อ
เออ
เป็นเสียงนกมันเข้าแล้วอย่างนี้
เนี่ย
เข้าบ่พ่อ
ลองเบิ่ง
เข้าบ่
ครับพ่อ
เขาอยู่นั่นเนาะ
เข้าบ่ เอาครับพี่น้องกินข้าวก่อนพี่น้องจะไปตามเบิ่งครับสิมานบ่
เนี่ย เนี่ย เขมรบุรีรัมย์ก็เบิ่งกันนะเบิ่งกันนะ
แม่เขาไปเป่าคนนี้บ่
เอา ปึ๊บ เป็นไง เบิดเท่านั้น
โอ้แซ่บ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 
โอ้ อุ้ยเห็นตาหางครับ นกอีหยังติดเนาะเมืองลบผม อู้นใส่ไว้ไกลครับพูนทีมงานอยู่พุ่นครับผม เมืองลบผม นี่นกหยังเนาะครับพี่น้องเอ้ยที่นี่ เขาไงบ่ครับ ฮะเขาไงบ่ โอ้ผมใส่ไว้ไกลครับผมบ่ฟังบ่ได้ยินเสียงเลย โอ้ยนกเขาใหญ่จริงๆด้วยครับเมืองลบผมจัดแล้วครับผมพี่น้อง เมืองลบครับหมานแล้วหมานแล้วเจ้าเมืองลบ หนึ่งแต้มครับผมนกฝึก หนึ่งแต้มครับเดี๋ยวลงมาเบิ่งตัวตนครับพี่น้อง อู้ทีมงานอยู่ครับ มีคุณลุงคนหนึ่งคุณลุงอิดครับผมแล้วพาเข้าพื้นที่ครับผม เมืองลบหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้วเมืองลบ โอ้นกฝึกครับเมืองลบผมก็ขึ้นไม่เดียวเนี่ยครับ ผมเอามาสุกไว้ไกลๆครับผม ลุงอิดพามาครับผมเจ้าของพื้นที่ นี่ครับผม เจ้าเมืองลบ ครับผมพี่น้องหมานแล้วอุ้ยนั่งอยู่ไกลครับ ว่าได้ยินเลยว่าเสียงไหนแต่ว่าสวยครับ สวยสวยครับผม สวยสวยเอาครับเดี๋ยว ไปหาทีมงานเพิ่นก่อนครับ พี่น้อง สวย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 หมานแล้วหมานแล้ว นั่งคุยกันอยู่ว่าเพิ่นไกลๆเพิ่นพี่น้อง เอาครับผมพี่น้องเดี๋ยวให้ลุงอิด เจ้าของพื้นที่ชมนกให้หน่อย
วันนี้
เป็นไงลุงอิด ลุงอิดครับสวัสดีครับ
สวัสดีไปทีตาก็ไม่เห็นแล้วนะ นกเสียงกลางเหรอ
กลางๆให้ลุงอิด เป็นไงนะนายไปใส่ไก่ๆเลย
ไปใส่ไก่
เออ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออ
บัวเราเป็นไงบ้าง
ธรรมดานะลุง
ธรรมดา
แต่เสียงกลางๆแต่ว่าอึกๆเลยผมว่าพะเนียดผมตีไหม
อืม
พ่อเบิ่งดูพ่อเป็นไง นกทนทั้งเนี่ย แต่ลุงอิดคนเจ้าของพื้นที่ลุงอิดว่านกแถวนี้พอเลี้ยงอยู่
พามาตามหมาย
พอเลี้ยง พอเลี้ยง
อืม
เป็นไงพ่อ
ช่องซ่อนมันก็ดีเนาะ
เออ
เสียงคือยังกลางๆ
เล็กไปหากลางเลยว่ะ นกเสียงไม่โต
ดูลุงอิดดู
โอ้สลับปีกดีไว้ลังลายลายหลังอ่ะอู้แจ๋วอ่ะ นะ
หมานแล้วนกใหม่
นกใหม่
นกใหม่เข้าเนี่ยครั้งแรก ผมเพิ่งเอาออกมาฝึก เอาขออนุญาตไปเอาถุงมาใส่นกครับพี่น้องหมานแล้ว
กระทงมา
ใส่กงใส่กง
นะสนับปีสวยชิบหายเลย
นี่ครับ
ลุงไอชอบดูคามไหมคามเนี่ย
คามันถึงมันต้องถึงตู้ มันก็พอได้เนาะเรียนนี่ใช่ปะ
คามมันล่ามอยู่
เออคามันล่าม
หมานแล้วเมืองลบ
แต่นกดีมันต้องชนเลยเนาะ
เดี๋ยวไปเอาถุงมาใส่ก่อนครับผม
ใส่ตู้
เอาพี่น้องเอาตุ่มเลย นี่ โอ้หมานแล้วหนึ่งแต้มหมานแล้ว เอาครับง่ายพี่น้อง เป็นไงพ่อ
เออ
นกไม้ดี
นี่
เอานกไม้ออกมาฝึกดิน
โอ้ดีดีเว้ย ใช้ได้หลายดี ใช้ได้ใช้ได้
ใส่ได้นะโอเคครับตามต่ออีก
เออ
แต่ว่าสวยสวยอยู่ดิ
สวยเออ
ตัวบอกไง
เนาะ
ครับ
โอ้ใหญ่เว้ย
โอ้ เดี๋ยวใครพิจารณานะพ่อเนาะ
เออ
นี่คุณลุงลุงอิท แต่ว่าสนับปีกมันแตกมดง่ามเนี่ยมันหมานจริงหรือเปล่าผมอยากรู้ไงแต่เนี่ยเพิ่งจะเข้าพระเนี่ยครั้งแรก นกมาจากไอ้ลพบุรี ครับ
อ๋อเมื่อกี้ติดมาใช่ไหม
ใช่
โอ้นกลพบุรี
นกลพบุรีอ่างสามอ่ะ
แต่ลุงว่าแข้งมันน้อยไปหน่อยวะ
ใช่ครับ
หมึกสอมันดำดีนะลุง ชอบหมึกมัน
แต่หมึกต้องตัวเมื่อกี้
นกตัวเมื่อกี้ใช่ไหม ไปคุณลุงพาเข้าหมายอีกหมายหนึ่งเนาะ ไปเอานกลงก่อนขออนุญาตเอานกลงก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้อง พ่อหมอนกับไอ้ ลุงรัดไป ฟังทั้งพี่ครับผม ทีมงาน นี่ก็เที่ยงแล้วครับพี่น้องเที่ยงแล้วล่ะ ช่วงนกพักพอดีพักค้นพักนกพอดีครับ เจ้ากาผมขึ้นไปพี่น้อง พักค้นน้ำ ครับ ในสางใหญ่กับเซียนใหญ่กับ เป็นได
ขาสุ่ม
สุ่มอย่างเดียว
สุ่มแต่ในโฮม
สุ่มในโฮม เอาเอียงมากกว่ามือเนี่ย
เอาเจ้าโชค
โชคชัย
โชคสายหา
เขาว่าพะเนียดเลย
จับเข่าเอา
<laughs> ไล่เขาพะเนียดอยู่เป็นสมง
ไล่ตั้ง3 คนเนาะ
เบิดวิชาได้บ่
เบิดวิชาเลยจับเข่าเอาตัว
อันนี้ได้เนี่ย
ปากใบพงศิริ สิทธิ์บุรีรัมย์
พงศิริสิทธิ์บุรีรัมย์
เออเนี่ยของแท้ น่านอยู่หัน
ขันปะ
ขันคือเก่า จับใส่สุ่มคือเก่า
เฮ็ดเป็นตัวอีกแหละ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวตามเบิ้งครับก้อนบายครับพี่น้อง
ร้านที่หัวเนี่ย โอ้ยโบราณนี่ล่ะ
ผู้เฒ่าหยอกกันครับพี่น้อง ช่วงเที่ยงแล้วครับพี่น้อง พาผู้เฒ่าพักก่อน
เขาก็อยู่ซื่อเมียงจังเว้ย
เจ้าปลาบ่กินปลาบ่กินเบ็ดเนี่ย
คุ้มใส่ถ้าเผาดิ
ทำให้ FC ฟังนะล่ำก่อนไหนล่ำเจ้าบาทนะ
อยู่ ซื่อๆบ่ต้อง อยาก
เอา
ฟังเด้ออมทิ้งกลมสมสาไม่ได้พบน้องปลาสกุลนาหน่วยเดียนจิ้วแจ๊เจนจิ้วแจ๊เจนสวยยิ่งเก่งคุณพระแต่ผมมาพบไม่จะคุณบุญ
เออ
อ่า
หล่นสิพอสงสารไปบักหอยลอยน้ำเจ้า
เอา นี่
น่ะ
สาวนางไม่เสียจากเจ้าให้นิ้วไฟเมนหินคันเจ้าได้นุ่งสินไม่ยอด
ความสุขความสุขครับพักผ่อน เจ้าเจ้า พักผ่อน
เนี่ยมันเป็นจังซี่
ลืมสาวอย่าไปลืมเพขาวประดัง
เออเออ
มีผู้ใดมวน
เดิมเคยใส่
เนี่ย
จังซี่บ่
ขันเจ้าไทยหน้าลมผลจะลงแม่หน้าแจนอย่าลืมบ่าวแจนน้ำมันถึงมังมังบึงเสียซาตึงเสียซาตึงโตกำบ่มีเขานั้นเป็นคนในกลุ่มตั้งสมัยคนข้าก็ได้มีดังทุกเราครับมัง
จะ ตึมตึม เออโอ้ ปะ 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 เออ ตึม ตึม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  ตึมตึม จังซี่มันจังมวน
โอ้โห
พี่น้อง นกรวมเจ้ากาครับพูนอยู่ไกลเหมือนครับพี่น้อง
นั่น
โอ้เสียงใหญ่ดีเนาะนายเนาะ
ว่ามันโกโก้ล่ะ
เสียง ใหญ่ดีครับเห็นอยู่พี่น้องนกเมื่อกี้นี่ว่ามันสิโดดแล้ว รอเบิ่งเนาะนายเนาะ
หาเบิ่งนกมันล่านอยู่มัน
ครับนกมันล้านอยู่
โดดพุ่นโดดพี่อยู่
ปล่อยแล้วกา ช่วงเที่ยงครับพี่น้องเที่ยงบ่ายๆค่อยๆจักหน้อยนี่ละ ได้ไหน
นั่น โกโก้โกโก้ มีขาพร้อม
แม่น ครับผมลุงรัดเป็นไงบ้างลุง เรียบป๊อดไหนไหนมาเบิ่งลายตรงนี้ไหน
เสียงไม่ใหญ่แต่ตัวเมียเขาไม่รู้ตัวไหน
ไหน ผมมาแล้วคู่กัดกาดด้วยกันเนอะ
แต่มันคูใส่ตั้งนาน คูใส่นานมันเลาะไอ้
แมนครับ ผมก็เอา
ทีนี้มันมีตัวเมียเข้ามาไม่รู้ว่าตัวผู้ติดแต่มันร้องออกนะ แต่มัน
ตัวผู้ดู
โอ
ตัวผู้แหละ
แล้วตัวผู้
้ยจะเป็นตัวแมงได้นกเสีย
เออดูก็ดู
พอไล่สวยแต่ว่า
ขามันใหญ่อยู่ตีนมันใหญ่ ตีนมันใหญ่อยู่ มันคูรอบไปรอบทิศเลยมันไม่ยอม
ผมว่าแล้วผมก็เลยเอานก
เหยียบ
นอกกูหันบุบ
ผมลงเด้
มันไม่ยอมเหยียบ
บาบุบาบุบ
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นเลย ขึ้นเลยพอ
มันไม่ยอมเหยียบมันไม่ยอมเหยียบเอากด
เราได้ฟังเสียงมันขันมันหยังใช่กัน
ได้เสียงผู้ใหญ่
พอได้อยู่ตัวนี้อ่ะ
ฮะ
เสียงผู้ใหญ่แต่ว่ามัน
ลบ
เสียงกันมัน
คูเก่ง
ลบ
คู่กันใช่กันอยู่
มันคูเก่ง
เป็นไงพอ
มันเรียกเอิ้นประมาณ3ความ4ความแล้วก็คู่
โอ
กู้นะ
ต่อ
โอ
เอิ้น 3 4
กู้นะ
โอใจกัน
ความคู่ต่อ
นั่งเว่ากันแป๊บเดียว
แต่ว่ามันบ่มีคารมอหยังหรอกมันก็มีแต่ว่า เอิ้น3 4คำคู่
นี่ฮะ
บ่ผมว่าแล้วลุงรัดหายไปโดน เอาข้าวหอมครับมาแล้วข้าวหอม
แล้ว มันโอ้มันโดดรอบต้นเลยมันไปรอบต้นเลย
แมน
มันบ่ยอมติดจักเสือทีแรกเขาไปใกล้ซ้ำเนี่ยมันบ่โดดเขาเนี่ย
เนี่ย
มันอ้อมไปอื่นก่อน
ข้าวหอมมันก็ ดิ้นอยู่พ่อข้าวหอม
จนมันได้ขึ้นเทิงพุ่นมันโดดลงมา
บอก
เอาตุ่มมาใส่
เนี่ยโดดขึ้นเทิง
บังเบิ่งเอาตัวไหนเป็นตัวไหน เอาโอ้หมานแล้วลุงรัดหมานแล้วลุงรัด เยี่ยมดูลุงรัด
มัดขาอะไรอยู่วะ
คือแน่นอนเด้อวะผมว่าแล้วลุงรัดหายไปโดนแสดงว่าไปโอ้
บ่มัดหน่อยจำไว้ นะ
บอก
ลืม
เราของนั่นนี่
เจ้ากาผมกำลัง
พอ
เจ้ากาผมกำลังจะเข้ากันโอ้คนตีปลา
รู้แล้ว ใหม่หางแล้ว มันยังออกยากจะไปจุดหางมันอีก
โอ้ หญ้าอ่อน
เดี๋ยวไปลบกิมเป็นยัง
เดี๋ยวไปลบพิมพ์ว่าเป็นหยัง
หาง
เอาครับ2 แต้มแล้วครับพี่น้อง
พักก่อนก็หอมเองไปกินน้ำก่อน หอมกินน้ำก่อนเด้อ
รู้ทางที่เป็นอย่างไร
โอ้ย บอกหอมมัน อันนั้นเนาะจนมันเอื้อนอย่างเดียวมันถึง
เป็นไง
ลาบงามไม่ดีเนาะ
เข่าเนาะ ตอนที่มันคู่พวกเข่าดิ
ไล่มันงามไล่มันงาม
ซอย มันซอยงามไม่ดีว่ะ
เจอบอกหอมจัดเอาเป็นไง
ทั้งสองโต
นึกว่าจะบ่เหยียบ
เป็นไงพ่อ
เนาะ
เยี่ยม
ขาเคยนอนฟังอยู่
เสียงมันคู่หลายกว่าบอกหอมอีก
เห็นแล้วไอ้หลัด
มันคู่หลายหลาย
สั่นเป็นมาแล้ว
ผมก็เลยเอาเมืองลบผมลงเลยผมย่านนกมัน
มันคู่เก่งฮาเนี่ย
นกผมย่านนกมันนั่นกัน
คู่เก่ง
มอไซค์ไปจอด
ทีแรกมันบินไกลมาแล้วมันกลับขึ้นไป
นั่นนะ
เนาะมอไซค์ไป
ตัวแม่เขามาทีหลังอีก
โอ้นก
ครับผม
ตัวมาใหม่งามกว่านก
มันตัวอีกคู่นึงมัน
งามงามงาม
แมน
ตัวหนึ่งมันเอื้อนกันไข่อยู่
เนี่ยครับ
ตัวมาหันอ่ะ
เอื้อนหาห้างอยู่
มา ปีนี้ครับ
ตัวมาหันอ่ะ
เอาครับ
แม่
อยู่ทางไว้อยู่
สุดยอดเลย นี่อ่ะมัน
เอาครับรอชมอีกครับเพิ่งจะบายนิดๆดอก
จังสิไปกง เนี่ย
ผมว่า
ติดไปเลยนี่เฮลิติดไป
มันติดดีเมื่อกี้เนี่ยผมไปจอบไว้ใกล้ๆให้นายเอาโทรศัพท์มาให้ครับ
แต่ว่าคาร่มเนี่ยลูก
คาร่มคาร่มโกโก้
โกโก้ตัวโก้
ครับ ผมว่ามันเสียงพะเนี่ยดิตับปะนึงแล้วก็บอกกาคู่
เห็นวะ
แม่น
นั่งฟังอยู่จังเกือบเครื่องชั่วโมงเนาะ ว่าคาร่มวะ ติดบ่
ติดบ่
นี่หยังบ่นี่
โอ้ยเมฟเอเลียดนะนายเอ้ยพูดล่ะ
เรียบเลย
พูดล่ะแมน
จึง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 
นี่เอาแล้วครับเอาแล้วคาลมคาลมครับคาลม คาลมคาลมพูดนะครับทีมงานทั้งหนึ่ง เจอคาลมเอาเจ้ากาหมันแล้วครับเอ้ย
เป่าตั้งเครื่องชั่วโมง
เป่าตั้งเครื่องชั่วโมงครับ คาลมเนาะ ผมมานั่งฟังใกล้ๆครับพี่น้อง บ่ได้เอากล้องมานำครับโอ้ย
ต้นหกโตก็โก้แล้วครับ
ย่านบ่ได้อยู่เอาคาลมครับคาลม คาลมคาลม ของแท้ครับ
ตัวนี้เก็บตัวนี้เก็บ
ตัวนี้เก็บครับผมพี่น้องโอ้โห โกฮดโก โอ้ผมมักแล้วมันเหียกลากๆแล้วที่นี่มัน
เนี่ยล่ามันมีขัดนะ
แมน
ต้นฮกโกโกโก้ต้นฮกโต
ครับพี่น้องเจ้ากาจัดแล้วจัดคารมให้มวนๆเลย ชำยาวๆ ติดเมื่อกี้นี่ไง ผมมาจอบดูใกล้ๆเห็นไหม ผมลืมเอาดูลายดูลาย
แต่ว่าพอได้ยินเสียงมันขันนู่น้
โอ คู่นี่สุดยอดเลย
ยินแต่เสียงมันอื่น
อืม
มากคู่ขนาดเลย
โอ้ยนกอายุมันท่านหลายปานใดเนาะ
บ้านปะไหน
แต่ว่าตัวใหญ่
ครับ ไปหมานแล้วบักกาโวคือคักกะวะ ไปปลดรถผมมีถุงใส่อยู่
ผมบอกว่าเปิดรถดูก่อนเนาะ
ไป
ไปคุมไปคุมไป
กุมไปกุมไป ได้ง่ายพอดีแหละไปครับพี่น้องหมานแล้ว
ได้ยินเสียงนกป่าบ่พลมบ่
ขลมถามนายเลยเนี่ย
เฝ้าอยู่เครื่อง
นางเฝ้าตั้งเครื่องสมงอ่ะ
เออ
นี่ผมแอบมาดูใกล้ๆนะเมื่อกี้นี่ สุดยอดนะครับ เอาไปเบิ่งตัวตนน้ำกันพี่น้อง
ต้นฮกโก โกโก้
เออ
ต้นฮกโต ต้นฮกโตโกโก้
ครับนายก็ยังว่าพวดอ่ะพวน
บักเมื่อกี้
ทั้งนั้น
บักที่เขาหอเมื่อกี้มันกู้ได้อย่างเดียว
เอาครับ3แต้มแล้วพี่น้อง
คู่เก่งคู่เก่ง
3แต้มแล้ว3แต้มแล้ว
ว่ามันคู่
เอาเดี๋ยวครับไปเบิ่งตัวตนน้ำกันพี่น้อง เอา จับขาก่อน
แม่ล่ำแม่ล่ำแม่โอ้
จับข้างหลังที่มือเดี๋ยวมันขาหัก
ย
บ่หักดอก
เอาครับ
จับนกจับข้างหลังสิให้นกไปข้างหน้า
บ่หัก
เดี๋ยวมันดิ้นขาหัก
คาล่มมาพอ
อารมณ์เสียงใหญ่
แมน
เสียงใหญ่ดิ
มันเสียงใหญ่
แมนโอ้เสียนอยู่หัว
เสียง
ตา
ดูหัวดูหัวหน่อยนะ
สุดยอดเลยโอ้
เสียงกลางๆ
ย
เอาจักก่อน
เสียงใหญ่อยู่
ก่อนแม่
เอื้อนแหละ
ไปเขาจะพอ
น้ำมันเจ๊จักเส้น
เอาพอ
ไม่ต้องเอาออก
เบิ่งดู
เดี๋ยวมันหลุด
2
3
4
4 5
6
5 6 7
7
8
8
9
9
9 10โอ้ยบัวแต้มอีกต่างหาก
10
11
11นั่น
12
12 12เส้นบัวแต้มอีกต่างหากครับ
12
โมแต้มอีกบ่
นี่
อืม
บัวแต้มอีกความ
อืม
คาร่มอีกต่างหากเอามาร์กไว้ครับตัวนี้ขอเก็บ
ปักไป นั่นละ
เป็นไงนวด
แต้มเต็มนึง
เนี่ยสุดยอดของ บางอย่างวะ
ปากกา
โอ้
ปากกาจัดแล้ว
ใหญ่อยู่ เนาะ
กาสองตัวเลยมึง
จักกุ๊กนี่จักกุ๊กนี่
กูบ่ได้ยินเสียงโยนแต่ว่าตอนมัน
เดียว
เหียกอะ
ยินแต่มันเหี่ย
พวกเดียวเลย
เสียงใหญ่เสียงใหญ่
ครับ
เสียงใหญ่ของเขา
เสียงสูสีกันกับตัวนี้อ่ะ
เอาครับตามต่อพี่
คนละเสียง
คอยนอนฟังอยู่
น้องเดี๋ยวใหญ่ไม้ครับ
ไป
เดี๋ยวใหญ่ไม้ครับพี่น้องหมานอีกแล้ว2แต้มมองไม้เนี่ย
ระวังมันรุดเด้อระวังมันไพ่ออก
แดดลมตกแล้วครับพี่น้อง นั่งฟังนกกันต่อเนาะ พี่น้องที่นี่
อ่ะ
มีคนเฒ่าแต่เก่า
ฟังนิทาน
เออ
คือไอ้พ่อเฒ่าโลดเนาะเรา
เออ
ครับ
ชอบเล่นนกเขาอู้เราชอบเที่ยวหมากชอบหยัง
เออ
ครับ
วันนี้เราไปขึ้นนกเขาไว้มันก็นกเขาเข้ามาหากันมัน
ครับ
ครับ
เราก็จับขันหมากคายขันหมากออกจากปากคายไปเรื่อยไปเรื่อย
ครับ อืม
ไปเรื่อยสิแล้วมัน
ครับ
แล้วก็วางขันหมากมัน
ครับ
นกเข้ากันแล้วบัดเดียว
เออ
จับขันหมากไม่ใส่ปากคืนไป
เออ
<laughs>
ยามจับอ้าวทำไมเป็นยายาขี่หมาแล้ว
เนี่ย นิสัย นิสัยบ่ดี
เอาหลงขันหมากสิ
เอ
เออ
อหูอยู่ลงข้างหลังเออเออ
วันนี้ขี่หมาขี่มาขี่ใส่
เออ
ทำไมกะปากอย่างนี้แต่ปากทำไมจะเป็นอย่างนี้แต่ไทยเนาะ
<laughs> โอ้ ทิศโลดเนี่ย
ขายออกมีแต่ขี่หมาอาญาทุยแต่ว่า
อืม ทิศโลดเนี่ยเป็นภาษาไทยก็คือแกเป็นคนกินหมาก
เออ
กินมาก
อืมกินหมากแล้วก็ลุ้นนกเขา
ขายขันหมากไว้
เออคายครับคายคำหมากวางไว้
ค่ายไว้ค่ายไว้แล้วก็ไป
วางไว้
อืม
ยุมเอาถึกขี่ม้า
แล้วตอนนี้ก็ลุ้นนก
ตากับเบิ้งแต่นกเลย
เออ
มือก็ไปหมุนแต่ขี่ม้า
เออ
ว่าจะขันหมากตะกองคายไว้
เออ
วางไว้
ปั๊บ
ยามขึ้นก็ยะโอ้ขันหมากทำไม
เจอขี่ม้า
ยะอย่างนี้มาตั้น
<laughs> ดีท่านครับพี่น้อง
นิสัยบ่ดีจ้ะ
เอาหน่อยๆ แดดลมลมตกกันเนาะที่นี่เนาะเฮา
ใกล้สิได้เมื่อแล้ว
ใกล้สิได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้อง
ถ้าผู้เฒ่า
ถ้าผู้เฒ่าพันย่อมครับ
เฒ่าสองเฒ่าสู้คักขนาด
เนาะ เพิ่งรัดกับพ่อหมอน
ไปหา
เฒ่าหนึ่งว่ามันตายแล้วบ่
ตายแล้ววะ <laughs> นอนเอเล่เอเล่ ให้ไปต้อนกก็ ย่างฮอดบ่วิดฮอดดากรถเฒ่าหนึ่งนั่น
ฟุ้งจีดีผมขึ้นน้ำกลนรถโอ้ย
ดีตัวบ่เอาข้างไว้นำอั่นเก๋งรถทางหน้า
เอ้า
เนาะ
เสียบไปใส่มันก็ขันในทัว เอาครับพี่น้องรอเบิ่งอีกจักไม้ครับผม
ไม้สุดท้ายแล้วล่ะ
ไม้สุดท้ายแล้วแหละครับ
พอ
พ่อมื้อนี้ทริปนี้มื้อนี้ จังค่อยรอเบิ่งพี่น้องคันครับมีหมานค้อนแรง
แม่น
แต่ว่าก็ได้สำรองมาแล้วเนาะ คาลมเด็ด
ได้ของดีตัวหนึ่งแล้วก็ภูมิใจแล้ว นั่งฟังอยู่เกือบชั่วโมงในนี่เนาะ
โอ้ เนาะ
นก
เล่นเล่นคักเนาะนกตัวนี้เนาะนายเนาะ
คันนกต่อ ใจบ่นี่อีหลีนี่ขี้คร้านเฮ็ดเพราะว่ามัน
ครับ
นกป่าก็เฮ็ดเอาไว้สั่นสู้กันนกต่อก็บ่ยอมถอยเนาะ
ครับ โอ้น้านายฟังครับ
นกป่าก็บ่ถอย
เทิงเงิน คนก่อกวนเนาะฟังนกว่ารู้เรื่อง
ใช้กับรถเรียนใช้กับคนโสขี้เหร่กันคนเฒ่าเอานิทาน
เออ ครับ เออ
สู่กันฟัง
ม่วนกันไปครับพี่น้องพอได้คลายเครียดในวันหยุดครับผม เอาเดี๋ยวรอเบิ่งสักพักพี่น้อง รอเบิ่งผู้เฒ่าผู้เฒ่าย่อมก็สิพาเมื่อบ้านครับ
เออ
เอาครับพี่น้อง5 โมงพอดีครับ ได้เวลาอวยแล้วพี่น้องเอ้ยที่นี่
ขึ้นมาขึ้นซอง
ครับ นี่เฉลยครับพี่น้อง ของเจ้าเมืองลบตัวหนึ่งข้าวหอมตัวหนึ่งครับ ที่เด็ดครับ
นี่
นี่ที่เด็ด
อารมณ์
คารม นะครับเนาะทีมงาน
ปีกไว้บ่
ลุงโลดเป็นได
มานตัวอะไรขนมตัวหนึ่งมือนี่เนาะ
บุ
ตัวให้ญ่ยาวนะ
ย
รถลงบะโคน
ลุงรัดก็ได้ตัวหนึ่งครับผม
โอเคโอเค
ปีกไว้บ่นี่
ฮะ
เฉยๆครับ
พริกควายบ่แม่นดอก
ผมพลาดแล้วชอบดิ้นเองอย่างเงี้ย
ครับ
มันยาวเลย
เฉยไม่
เอาครับผม
ไม่บนไม่บิด
จังใดก็ขอฝากติดตามครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สาย5ช่อง
เดี๋ยว
Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง
กลับบ้านกลับบ้านไป
คอยเจอกันไหมในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ
เงียน
คลิปนี้ผมลุงรัดลุงโลด พ่อหมอนหน้านาย
ขอบคุณคร
ขอลาไปัก่อนครับผมสวัสดีคร
บ
สวัสดีครับ
ับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ลุงรัดสวัสดีครับลุงโลดสวัสดีครับ
เจอกัน เจอมา3 เดือนเดี๋ยวเจอมา3 เดือน
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายไหว้ลาก่อน
จ้า จ้า
ลาก่อนลาก่อน
โอ
ค่อยเจอค่อย้เจอ
ไม่นานหรอก
ย
กันใหม่
เป็นคนนิสัย
ไปแล้วครับ
ที่จะย้อนกลับคืนมา